นี่คุณ ฉันอะเซ้งร้านอาหารตามสั่งนะคะ ไม่ได้มาขายของแบบเด็กๆอะ นี่ลูกค้าจะมาสั่งอาหารเหรอจ๊ะ
เปล่าค่ะ นี่ ร้านปล่อยให้เซ้งเหรอคะ
ใช่จ้ะ สนใจหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะ ฉันน่ะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารพอดี ก็ขยายสาขาไปทั่วประเทศแล้วนะคะ แต่เชียงใหม่ฉันยังตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะเลือกทำเลไหนดีอะค่ะ
คุณมาแถวเนี้ยดีเลยจ้ะ เพราะแถวเนี้ยเป็นทำเลทอง เนี่ยตรงซ้ายมือข้างหน้าตรงเนี้ย มีหอพักอยู่ห้าหกที่ ตรงขวามือตรงเนี้ยเป็นโรงงานหมูยอ ส่วนตรงหน้าปากซอยอ่ะก็มีโรงงานทำผักกาดดองด้วย แล้วก็มีพวกแบบอะไรนะทอผ้าก็มีโรงงานทอผ้าเนี่ยเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวา
อย่างนี้คนต้องเยอะแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะเวลาเขามาสั่งอาหารทีนะบอกเลยสั่งเป็นสิบยี่สิบกล่องบางทีถ้าเป็นแบบสัมมนาอะไรเงี้ยสั่งทีห้าสิบกล่องก็มี
ห้าสิบกล่อง
ใช่อย่างฉันน่ะขายไม่ค่อยได้หักต้นทุนอะไรแล้ววันหนึ่งก็ได้พันอัพอ่ะ
พันอัพ
ใช่ แต่ถ้าวันไหนที่แบบขายดีหน่อย อู้ฟู่เลยจ้ะบอกเลย
อืมอืมขนาดขายไม่ได้ยังได้พันอัพเลยอะ จริงเหรอคะเนี่ย แต่น่าเสียดายนะคะขายดีขนาดนี้ทำไมถึงเซ้งร้านล่ะ
ใจจริงฉันน่ะไม่ได้อยากจะเซ้งร้านนี้หรอก <sighs> มันมีความจำเป็นจริงๆนี่คุณลองคิดดูสิพ่อฉันนะเมื่อหลายเดือนก่อนแกไปล้มในห้องน้ำทีเนี้ยทำให้แกอะอัมพาตครึ่งตัวช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ส่วนแม่อะเมื่อก่อนอ่ะก็เปิดร้านเสริมสวยพอพ่อเป็นแบบนี้ก็ต้องทิ้งร้านแล้วต้องมาดูแลพ่อตลอดใช่ไหม แล้วเนี่ยแม่ก็โทรมาบอกฉันตลอดเลยอะว่าแกอะจะดูแลไม่ไหวละให้ฉันน่ะที่เป็นลูกคนเดียวอะกลับไปดูแลพ่อแม่หน่อย แต่คุณลองคิดดูสิความกตัญญูในใจฉันมันก็มีอะเนาะฉันก็ต้องตัดสินใจกลับไปอยู่บ้านดีกว่าอย่างน้อยไปเปิดร้านอาหารตามสั่งที่บ้านก็ยังดี
โอ้ฉันเข้าใจคุณนะ คุณมีเหตุจำเป็นจริงๆอะถึงต้องเซ้งร้าน
ใช
อื่ มฉันขอถามได้ไหมคะ เซ้งร้านนี้ฉันจะได้ทั้งอุปกรณ์แล้วก็เครื่องครัวไปเลยใช่ไหมคะ
โอ้ยนี่คุณเห็นพวกอุปกรณ์พวกนี้ไหมคะโต๊ะพวกเนี้ยฉันเซ้งและฉันยกให้คุณหมดเลยแถมบ้านหลังเนี้ยฉันอะเพิ่งต่อสัญญาเช่าเมื่อเดือนที่แล้วเอง คุณอะเก็บข้าวเก็บของมาอยู่ได้เลยค่ะ
ดีจังเลยนะคะ เครื่องครัวก็มีพร้อม อุปกรณ์ก็มีครบอ่ะ แล้วก็มีบ้านเช่าใกล้ๆไว้เป็นที่พักอยู่ได้ด้วย
นี่ถ้าคุณสนใจอ่ะพรุ่งนี้ก็มาดูได้นะช่วงเที่ยงเที่ยงอ่ะลูกค้าฉันเยอะ
ค่ะ
สะดวกหรือเปล่าจ๊ะคุณ
อ๋อ พรุ่งนี้ฉันว่างพอดีเลยค่ะ ฉันจะมาหาที่ร้านนะคะ
อืม ได้เลยจ้างั้นเดี๋ยวฉันขอเก็บของกันนะ
ค่ะ อืมแต่ฉันไม่เห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเลยนะคะแถวนี้อ่ะ
อ๋อช่วงเนี้ยโรงงานแถวเนี้ยเขายังไม่เลิกงานส่วนที่ฉันเก็บของอ่ะเพราะเดี๋ยวจะรีบไปทำธุระหน่อยน่ะ
ค่ะ
งั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาหานะคะ
จ้าอ้าวนี่คุณคนเมื่อวานนี่จ๊ะ
ค่ะ
เชิญนั่งก่อนได้เลยนะจ๊ะ
เออเจ๊
จ๊ะ
เดี๋ยวเอากะเพราสามกล่องนะ
เดี๋ยวนะขอจดก่อนเอากะเพราหมูสามเนาะ
เป็นกะเพราหมูชิ้นนะ
ได้จ้า
แล้วก็พริกแกงถั่วใส่หมูสองกล่อง
เขาเรียกพริกแกงหมูจ้า
ครับครับนั่นแหละสองกล่อง
เอาสองทั้งหมดห้าเนาะ
ครับเดี๋ยวมาเอานะครับ
ได้เลยจ้า
เจ๊
จ้า
วันนี้เอากะเพราหมูไข่ดาวพิเศษที่หนึ่งนะ
ได้จะเอาเป็นหมูไข่ดาวเนาะกะเพรา
ใช่แล้วก็เดี๋ยวสั่งกลับบ้านคือเอาหมูกระเทียมใส่กล่องสามสามกล่องแล้วก็ข้าวผัดอีกสาม
จ้ะ ข้าวผัดสามเนาะได้จ้ะ
อือหือ แล้วอีกอย่างก็คือคะน้าหมูกรอบอีกสี่กล่อง
โอเคจ้าได้เลยเดี๋ยวจะรีบทำให้นะจ๊ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมนั่งรอนะครับ
จ้ะ
โห ลูกค้าเยอะจังเลยนะคะ
ใช่จ้ะฉันก็บอกแล้วช่วงเที่ยงอ่ะลูกค้าก็จะเยอะแบบนี้แหละเดี๋ยวคุณรอหน่อยนะ
ค่ะ
ฮัลโหลจ้าอันนี้ไฟซอยสามหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อใช่ครับเจ๊ เจ๊ครับวันนี้เหมือนเดิมนะครับกะเพราห้ากล่องนะครับไข่ดาวด้วยครับ
ได้จ้ะกะเพราหมูสับเนาะ
เดี๋ยวอีกสิบห้านาทีผมจะไปเอานะครับเจ๊
ได้จ้ะได้ว่าตัวนี้เจยุ่งมากเลยเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรีบเดี๋ยวจะรีบทำให้แล้วกันเนาะ
โอเคครับได้ครับ
จ้า
โอเคครับ
อ้าวพี่อั้นแล้วไฟมันอ่ะ
ก็ไฟอะสิมันให้พี่มาเอาข้าวแทนมันเนี่ยไหนอะของมันอะ
เนี่ยจ้ะพี่ห้ากล่อง
ห้ากล่องเท่าไหร่นะ
สองร้อยพอดีมันสั่งพิเศษไว้อ่ะ
สองร้อย สองร้อยสั่งพิเศษเลยเหรอ
ใช่
มันซื้อให้ใครเยอะแยะเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่
นี่
ขอบคุณจ้าะ
มาแล้วเจ๊ ของผมได้หรือยังเนี่ยห้ากล่อง
ได้แล้วจ้ะห้ากล่องนี่จ้ะ
พิเศษให้หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยไม่ได้พิเศษหรอกก็ไม่ได้สั่งพิเศษซะหน่อย
นิดนิดหน่อยหน่อยๆคนกันเอง
จ้า
อะ
ร้อยแปดสิบห้าบาทเนาะ
เออเจ๊พรุ่งนี้ผมว่าจะสั่งยี่สิบกล่องเนี่ย
หืม ได้ได้
เดี๋ยวทำให้เลยนะพรุ่งนี้ผมมาเอา
ก็ได้จ้าแต่ว่าต้องโทรมาย้ำฉันหน่อยนะ
ได้เลย
นี่จ้าเงินทอน
เดี๋ยวไปก่อนนะเจ๊
ขอบคุณจ้า
เจ๊ข้าวกล่องสิบกล่องได้ยัง
ฮะ ได้แล้วจ้ะ
อืมเท่าไหร่อะครับ
ข้าวกล่องสิบกล่องก็สามร้อยห้าสิบแล้วก็ที่กินไปพิเศษใช่ไหมสี่สิบทั้งหมดก็สามร้อยเก้าสิบจ้ะ
อืม นี่ครับ
รอเงินทอนหน่อยนะจ๊ะนี่จ้า
ครับ เดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้ผมจะมาใหม่นะครับเจ๊
ขอบคุณนะจ๊ะ
ครับผม
แบบนี้เหรอคุณ ช่วงเที่ยงเที่ยงอะถ้าวันไหนคนเยอะนะโอ้ย เหนื่อยจนสายตัวแทบขาดแน่
ร้านคุณนี่คนเยอะจริงๆเลยนะคะ
ใช่จ้ะ
แล้วที่คุณเซ้งร้านนะคะ คุณตั้งราคาไว้เท่าไหร่ล่ะคะ
โอ้ยที่คิดไว้อะนะเอาแบบให้ลดสุดๆเลย ห้าหมื่นพอไหวไหม
ห้าหมื่น
อืม
แต่ถ้ากำไรอย่างน้อยวันละพันอืมไม่กี่เดือนก็ได้คืนแล้วเนาะ
ใช่จ้ะอย่าว่าไม่กี่เดือนเลยสองเดือนก็คืนทุนหมดแล้ว
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะเตรียมเงินแล้วก็มารอคุณที่ร้านเหมือนเดิมนะคะ
ได้เลยจ้า
ขอบคุณมากนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณเซ็นได้เลยนะคะ รบกวนกรอกรายละเอียดด้วยแล้วก็ขอบัตรประชาชนเดี๋ยวฉันขออนุญาตถ่ายรูปหน่อย
อืม ค่ะ แล้วนี่ก็เงินห้าหมื่นที่ตกลงกันไว้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณ นี่มันแบงก์กาโม่นี่คะ นี่กะจะเล่นตลกอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้เล่นนี่คะ
นี่คุณ ฉันอะเซ้งร้านอาหารตามสั่งนะคะ ไม่ได้มาขายของแบบเด็กๆอะ
อ๋อ เล่นขายของแบบเด็กๆ ก็แล้วที่เมื่อวานนะคะ ที่คุณไปจ้างหน้าม้าสามสี่คนอะที่มาสั่งกับข้าวคุณเยอะๆอะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเล่นขายของแบบเด็กๆหรือเปล่าคะ
ไม่รู้แหละ ฉัน ฉันไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น
เป็นปลาทองหรือเปล่าเนี่ย ถึงความจำสั้นขนาดเนี้ยจำไม่ได้เลยเนาะว่าเมื่อวานอะตัวเองทำอะไรไว้อะ อุ๊ย นี่ก็เที่ยงกว่าแล้วเนาะ ยังไม่เห็นมีคนเดินผ่านไปผ่านมาหน้าร้านคุณสักคนเลยอะค่ะ หมามันยังไม่เดินผ่านเลยอะร้านคุณอะ
ทำไมพูดจาแบบนี้อะฮะ ก็ ก็ ก็วันนี้โรงงานแถวนี้เขานัดกันหยุดอะ
ไม่ต้องมาโกหกฉันเลยนะ
รอนานหน่อยนะ
แม่ค้ากับคนในร้านเมื่อกี้นี่
แล้วไหนเงินเจ๊
อ่ะเก้าร้อย
ทำไมไม่จ่ายพันหนึ่งไปเลยเจ๊
โอ้ย ฉันใช้บริการบ่อยอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าแล้วสรุปได้ขายป่ะเจ๊
แน่นอนสิ ฝีมือระดับนี้แล้วอะต้องขายได้ดิ
เจ๊แต่ผมบอกตรงๆเลยนะร้านเจ๊ที่เจ๊อยู่เนี่ยเงียบอย่างกับป่าช้าทำแบบเนี้ยไม่กลัวเขาว่าให้ทีหลังเหรอ
ตบปากเลยพูดฉันไม่ดี ก็พอรู้ว่าเงียบเหมือนป่าช้าไง ฉันถึงต้องเซ้งออกอะ ไปก่อนแล้วนะ เงียบปากไว้ล่ะ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่ใช้บริการนะเจ๊
โกหกไม่เนียนอะก็ไปเรียนมาใหม่นะจ๊ะ
ไม่รู้แหละ ยังไงอ่ะ คุณก็ต้องจ่ายแบงค์จริงมาให้ฉัน แล้วก็เซ็นสัญญาให้ถูกต้องด้วย
ไม่ค่ะ ยังไงฉันก็ไม่จ่าย ถ้าฉันเซ้งร้านต่อจากคุณอะฉันก็ขาดทุนย่อยยับกันพอดี เงียบอยู่กับป่าช้าร้านเนี้ย สัญญงสัญญาไม่ต้องมาเซ็นมันหรอกค่ะ
ได้ไงอ่ะคุณ ก็ฉันน่ะ อุตส่าห์ล็อกที่ไว้ให้คุณแล้ว นี่คุณรู้ไหม ใครที่ติดต่อเข้ามา ฉันน่ะปฏิเสธหมดเลยนะ
ก็เรื่องของคุณสิคะ
เดี๋ยวก่อนสิ
อุ๊ย ขอให้ร้านเจ๊ง อุ๊ย ขอให้ร้านเจ๊งให้ได้นะคะ
ทำไมพูดจาปากเสียแบบนี้ จริงๆเลย แล้วดูดิ เอาแบงก์กาโม่มาให้ดูต่างหน้าได้ไงฮะ